เราได้ฟังกันวันนี้นะคะ
อ่าลำดับต่อไปเป็นอะไรครับ
เป็นการแสดงค่ะครูป๊อปเป็นการแสดงชุดแก้วหน้าม้านะคะ
อ่ามาแล้ว
โดยฝึกซ้อมโดยคุณครูสาวิตรีชูจันทึกและคุณครูสุดาทุวพัฒน์นะคะ เป็นกิจกรรมจากชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆพร้อมทำการแสดงหรือยังคะ พร้อมแล้ว
อ่าเด็กๆอ่า
และเด็กๆในที่ห้องประชุมพร้อมรับชมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วขอเชิญรับชมการแสดงชุดแก้วหน้าม้าได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ
อ่ะเรารอพี่แก้วหน้าม้าเดินทางมาแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะระหว่างรอ เรายืดตัวตรงค่ะ เราไม่ลุกนะคะ จะบังเพื่อนข้างหลังนะคะลูก เรานั่งก้นติดพื้นนะคะ เรานั่งก้นติดพื้นนะคะ อ่ะรอพี่แก้วหน้าม้าสักครู่
เดี๋ยวรอนางเอกของเรานะครับกำลังเดินทางมานะครับอ่ามาถึงน่าจะมาถึงแล้วนะฮะ อ่าพร้อมยังเด็กๆ อ่าเดี๋ยวเตรียมรับชมนะครับการแสดงแก้วหน้าม้านะนะครับอ่าอยากดูพี่แก้วไหมอยากดูพี่แก้วไหม อ่าตั้งใจดูนะ
เอ๊ะ ว่าวของใครมาตกอยู่ตรงนี้นะ
เอาว่าวของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะหนึ่งหน้าม้า
ไม่ให้เพคะ ถ้าพระองค์อยากได้ว่าวนี้คืนแล้วก็ พระองค์จะต้องแต่งงานกับหม่อมฉันก่อนเพคะ
ได้แต่ตอนนี้เอาว่าวของข้าคืนมาได้แล้ว
จริงนะเพคะ
ฝันไปเถอะหนึ่งหน้าม้าหนึ่งหน้าปลัก
พระองค์ มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น คิดยิ่งคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตา ขี้ริ้วขี้เร ไม่เรียมเรโสภาอยากมีผิวขาวเหมือนงาชะไหนเกิดมาเป็นคนผิวดำมองดอกลั่นทมหัวใจยิ่งตรม มิวายเว้น ว่าง หันมองหน้าต่างมืดมนเพราะฝน พรำฟ้า ยังร้องไห้คร่ำครวญใคร ระกำ โอ้ใครนอใครช่างทำให้ฟ้า ระกำเชิมจนร้องไห้ ฝนตกลงมาน้ำบ่าทั่วไป ไหลเจิงบึงนองกบเขียดก็ ร้องดังระงมไพร ฝนซาฟ้า สางกระจ่างสดใส ฉันคงจะได้ชื่นใจเหมือนกัน มองลอดชายคาน้ำฝนหยดมา แสนเศร้า กำสด เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ ทุกวัน น้อยใจคนที่ บ่ายเบนนี้สัมพันธ์ก่อนเคยสัญญารักกันเดี๋ยวนี้สัมพัน นั้นไกล ลิบลิว
อย่าเสียใจไปเลยนางแก้วเอ้ย
ท่านปู่
ด้วยคุณงามความดีของเจ้า ข้าจะมอบพรวิเศษให้แก่เจ้า เมื่อยามฝนซาฟ้าใส เจ้าจะกลายเป็นหญิงงามและสมหวังในความรัก
เจ้าค่ะท่านปู่ มองลอดชายคาน้ำฝนหยดมา แสนเศร้า กำสด เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ ทุกวัน น้อยใจคนที่ บ่ายเบนนี้สัมพันธ์ก่อนเคยสัญญารักกันเดี๋ยวนี้สัมพันธ์ นั้น ไกล ลิบลิว
เจ้าเป็นใครกันเล่าช่างสวยและงดงามยิ่งนัก
หม่อมฉันมณีรัตนาเพคะ
ขอขอเสียงปรบมือนะครับให้กับชุดการแสดงแก้วหน้าม้าหน่อยครับผมอ่าสวยงามมากครับผมอลังการจริงๆ อ่านะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับผมอ่ามอบรางวัลนะครับให้กับอ่านักแสดงได้เลยครับ ด้านหน้านั่งลง อ่านะครับอ่าระหว่างที่นะครับท่านผู้อำนวยการกำลังอามอบรางวัลนะครับให้กับอ่านักแสดงนะครับผมอ่าน้องๆที่นะครับอยู่นะครับอ่าชมการแสดงอยู่นะครับก็สามารถนะครับชมนะครับอ่าความสวยงามนะครับของพี่ๆที่ทำการแสดงได้ครับผมก็นะครับอ่าเป็นชุดการแสดงจากเรื่องแก้วหน้าม้าที่มีที่มาจากวรรณคดีที่เป็นนิทานพื้นบ้านของไทยเราเองนะครับผม
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการ คุณครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนนะคะ แล้วก็คุณครูกลุ่มสาระศิลปะนะคะ ร่วมถ่ายภาพกับนักเรียนในการแสดงเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านรองด้วยนะคะ ร่วมถ่ายภาพค่ะ เรียนเชิญคุณครูกลุ่มสาระศิลปะด้วยนะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ นักแสดงทุกๆคนนะคะที่มาแสดง แก้วหน้าม้าให้เราได้ชมกันนะคะซึ่งแก้วหน้าม้าก็เป็นนิทานพื้นบ้านของเรานะคะ
อ่าใช่ครับผมนะก็เรื่องนี้ก็มีคติสอนใจนะครับว่าอ่าคนเรานะครับอย่ามองคนแค่ที่ภายนอกนะครับนะถึงแม้ว่านะครับอ่านางเอกของเรื่องเรานะครับอาจจะมีนะครับหน้าตานะครับตอนแรกหน้าตาอาจจะไม่สะสวยมากนักนะครับแต่ก็เป็นนะครับคนที่มีคุณงามความดีนะครับอ่าสมควรที่เราจะดูเป็นแบบอย่างนะครับผมอ่านะครับส่วนลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปอ่าเป็น
ค่ะ
อ่านะครับส่วนลำดับต่อไปนะครับจะเป็นรายการรับมอบเกียรติบัตรอ่าใช่ไหมครับอ่าก็